ย้อนภาพบันทึกความทรงจำกันหน่อย จิ๊กซอว์ road trip ของเรา จากเหนือสู่ใต้ จากเด็กดอยสู่ชาวเกาะ ตั้งแต่วันแรกที่เราก้าวขาออกจาก comfort zone ของตัวเอง ขับยาวจากเชียงใหม่ แวะไหว้พระที่เมืองเก่าอยุธยา และวันที่สองต่อด้วยภารกิจตามหาผีเสื้อ กางเต็นท์ทำปิ้งย่างที่แก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เพียงแค่สองวันนี้ โลกของเราประกอบไปด้วยเรื่องราวมากมาย และผีเสื้อจะนำทางเราไปที่แห่งหนไหนต่อ เราชักตื่นเต้นกับวันต่อไปแล้วล่ะ
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead.
จากแก่งกระจานปักหมุดไปที่หาดวนกร ชายหาดลือชื่อของจังหวัดประจวบ ถึงล้อจะหมุนมาไม่ไกลมากเท่าไหร่ แต่นี่ถือเป็นความฝันหนึ่งของเราเลยล่ะ ที่จะได้กางเต็นท์นอนริมหาดข้ามคืน ให้เสียงคลื่นคอยกล่อมเราสักครั้ง และตื่นขึ้นมาพร้อมวิวทะเลสีคราม นี่เป็นภาพในฝันของเราเลยล่ะ อย่างแรกเลยที่เรามาถึง เราขอเท้าเหยียบพื้นทรายนุ่มๆ ให้เม็ดทรายแทรกไปตามเท้าเล็กๆของเรา ทะเล เสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คนมากมายให้เข้ามาหา ทั้งคนที่มีความรัก คนอกหัก คนเหงา ทะเลไม่เคยปฏิเสธ แถมยังอ้าแขนเปิดรับทุกคนที่เข้ามา อืม แล้วสำหรับเราล่ะ จัดอยู่ในสถานะไหนดี คนมีคู่ วัยกำลังก่อร่างสร้างตัว แต่ตอนนี้กำลังว่างงาน ยิ่งในยุคที่ความไม่แน่นอนกลายเป็นเรื่องธรรมดาแบบเนี้ย ไอ้การเว้นระยะห่างทั้งหลายแหล่ ยิ่งทำให้เราฟุ้งซ่านและเหงาไปกันใหญ่ แต่มันก็ดีเหมือนกันนะ มีช่วงเวลาเหลือๆแบบเนี้ย ไม่ต้องรอให้ถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ ปล่อยสมองให้มีพื้นที่ว่างสำหรับรีแลกซ์บ้าง ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผนอนาคตกันใหม่ อะไรก็ว่ากันไป แต่แล้วเจ้าความคิดเนาะก็วนกลับมา อยากเที่ยวไร้สาระนะ แต่ฐานะดันไม่เข้าใจเอาซะเลย ในแต่ละนาที อารมณ์ต่างๆ ไหลเข้าสู่ตัวเรามากมาย บางครั้งก็แค่อยากนั่งลง มองโลกแห่งความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้า เราได้มีเวลาได้มานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ท่ามกลางทะเลที่งดงามอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในช่วงเวลานี้เลยล่ะ มาทะเลทั้งที ถ้าไม่เปียกก็คงมาไม่ถึง นี่มันทริปทะเลนะ ไม่ใช่ทะเลทิพย์ เล่นน้ำให้หนำใจกันไปเลย ไปพร้อมๆกับเจ้าตะวันที่กำลังจะลับเส้นขอบทะเลไปเปิดไฟรับบรรยากาศชายหาดยามค่ำคืน ทำมื้อเย็นจากของทะเลที่เหลือจากเมื่อวาน ทำอะไรง่ายๆ มันก็มีความสุขง่ายๆได้เหมือนกัน เพียงแค่เราใส่ใจลงไปในสิ่งเหล่านั้น เพราะไม่ว่าอาหารจานหรูจะเลอค่าเท่าไหร่ ไม่ว่าทะเลจะสวยสักแค่ไหน มันก็คงไร้ความหมายถ้าเราไม่ใส่ใจและอยู่กับสิ่งเหล่านั้นจริงๆไอ้ที่ว่าคนเราควรใช้ชีวิตทุกวันให้เป็นเหมือนวันสุดท้าย มันก็น่าจะจริงนะ เพราะครั้งนี้วันนี้อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายก็ได้ ไม่โอกาสของเขาก็โอกาสของเรา ที่จะได้นั่งพูดคุย จิบเบียร์เย็นๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะดึกแค่ไหน ท้องอิ่ม หนังตาก็หย่อน ปิดพัดลมเปิดเต็นท์ให้ลมทะเลพัดเข้ามาดีกว่า ราตรีสวัสดิ์นะบันทึกความทรงจำของเราในเช้าวันอังคารเก้ามีนาที่ตื่นขึ้นมาอยู่ริมทะเล นี่ไม่ใช่ความฝัน แต่มันเป็นเรื่องจริง เราจะจดจำมันเอาไว้ และตอนนี้น้ำก็ขึ้นกระทบฝั่งใกล้มากๆ และแดดก็แผดร้อนมากๆเช่นกัน เราคงต้องย้ายมุมกินมื้อเช้า ไปอาศัยร่มเงาของต้นสน ถือว่าเป็นการเก็บของไปในตัวเลยละกัน
Wherever you're going, I'm going to. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain, we'll climb to the next. Honey, I'm with you through life and to death.
หากวันนี้เรายังเหนื่อย หากวันนี้เรายังท้อ หากวันนี้เรายังเศร้า ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ปล่อยให้รู้สึก ปล่อยให้เข้าใจ ปล่อยให้ใจได้เรียนรู้ แพ้บ้าง เศร้าบ้าง ค่อยแก้ไข ค่อยซ่อมกันไป มีความสุขกับทุกๆวัน และทำทุกวันให้เป็นเหมือนกับ เป็นวันสุดท้ายของชีวิต
Wherever you're going, I'm going to. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain, we'll climb to the next. Honey, I'm with you through life and to death. You tell me you're scared. You tell me you're weak. But I know you're stronger than what you think.